Will be an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ สิบแปด ปีแล้วจั่งกลับมาหาอีหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับอีหล่าหน้ามนคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พามาเล่นเกมของ JOKER ชื่อเกมว่า Respin menia นะจ๊ะ อีหล่าก็พกเงินมาที่ห้าร้อยสิบบาท bet ก็อยู่ที่สิบห้าเนาะ พร้อมแล้วก็กดจ้า อืม บ่ได้เลยตังแรกนึกว่าได้สอง เฮ้ย บ่ได้อีก เฮ้ย อันนี้คือหยัง เฮ้ยเฮ้ยมันลุ้นเราสิได้จักบาทนี่ โอ๊ย ได้มาเก้าบาทบ่เป็นหยัง เล่นอีกจ้า จ้า เกมนี้ก็เป็น เกมเกี่ยวกับผลไม้จ้า เป็นเกมผลไม้ เฮ้ย สิบสิบแล้วคือหยังอีก โห ห้าออฟอิหยังอะเมื่อกี้นี่อ่านบ่ทัน ได้มาจักบาทนี่ ได้มาหกสิบ อุ๊ย ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ จ้า เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของสล็อตจ้า คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมก็ add LINE มาตามนี้เด้อ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า มีแอทอยู่ตัวข้างหน้า เฮ้ย มาลุ้นอันนี้ มีเกมให้เล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ มีแต่เกมแบบสนุกสนุก เฮ้ย บ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มาลุ้นอีก มาลุ้นอีก เราสิได้จักบาทนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาอีก มีบ่ เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ ลุ้นอีก ลุ้นอีก มีมีมี มันสิเต็มบ่ เฮ้ย ห้า of a king โห ได้มาตั้งสองร้อยสิบสามบาท โอ้ย ได้อยู่ กดอีกจ้า กดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เชอรี่แม่นบ่ แม่นเชอรี่บ่ เฮ้ย ได้สิบสองได้อยู่ได้อยู่ กดอีก แบบเหมือนแบบเวลาเราเปิดขึ้นมามันเป็นแบบเหมือนกัน มันก็สิต่อ มันก็สิ stop ไว้ให้เรา มันก็รีให้เราใหม่ เฮ้ย ดีดีดี เฮ้ย ได้มาหกสิบสามบาท ได้อยู่ได้อยู่ กดอีกจ้า เฮ้ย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 กำลังมาแล้วกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว มาลุ้นสิเต็มสิเต็มกระดานบ่นี่ ไม่เต็มแต่ก็ได้ห้าโห สองร้อยสี่สิบหกบาท จั่งใดต่อ เล่นต่อเนาะ เราบ่ควรหยุดพอส่ำนี้ กด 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 กดจ้า ได้มาแล้วสิบลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยไม่มี เฮ้ยเฮ้ย มีอยู่ยังมีอยู่ มาลุ้นว่าเราสิเต็มกระดานให้เราบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้จักบาทนี่ โห ร้อยเก้าสิบสองบาทเมื่อกี้เห็นบ่ อืม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม มาแล้วคิคิคิ โอ้ยได้มาอยู่เท่าไหร่นี่หกบาทได้อยู่ เล่นไปเรื่อยๆ เฮ้ยมีเพชรสามอันคือหยังนี่ มาลุ้นมาลุ้น เฮ้ยบ่ได้อะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันลุ้นมันคราวนี้สิเต็มกระดานบ่ โอ้ยบ่เป็นหยังเราได้ โหได้มาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท โห ได้อยู่เดะ ถือว่าได้อยู่ กดอีก เฮ้ยสิบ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 จ้า มาลุ้นสิบเรา มีอยู่มีสิบกับ A บ่ เฮ้ยเฮ้ยสิเต็มกระดานบ่เฮ้ยได้มาเจ็ดสิบสองบาทได้อยู่กดอีก โห เฮ้ย อีกสามสิบเต็มกระดานบ่ได้ห้าโหได้ big win ป๊าดเท่าไหร่นี่ โห big win หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท เอาจั่งใดดี เราควรไปต่อหรือหยุดส่ำนี้ อีหล่าว่าเราก็ได้มา ก็ได้กำไรมาพอพอสมควรอยู่เดะ อีหล่าว่าเราก็ได้แล้วเราก็ควรหยุดเนาะ จ้า จากทุนเราเท่าใด ทุนเราห้าร้อยสิบบาท ตอนนี้เราได้อยู่เท่าใดนี่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดบาท แสดงว่าเราก็ได้กำไรมาตั้งหนึ่งพันสามสิบแปดบาทแม่นบ่ อืม อีหล่าว่าอีหล่าก็พอมีเงินไปกินหมูกระทะแล้ว จ้า คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมม่วนม่วนคืออีหล่าก็ add LINE มาตามนี้เด้อจ้าเด้อ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า อย่าลืมนะจ๊ะว่ามีแอทตัวข้างหน้านำ มื้อนี้อีหล่าก็ขอตัวไปก่อน ค่อยมาพบกับอีหล่าใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า